ไม่ไม่บังอาจจริงๆค่ะ <laughs> คือแต่ว่าใหม่ก็ชอบทำเพลงนะคะ มันก็สนุกดีได้ได้ลอง เพราะปกติเราก็แสดงอะค่ะ ถ้าเรียกเราจริงๆเราก็คือเป็นนักแสดงที่มาร้องเพลงอะแหละค่ะ อันนั้นน่าจะถูกต้องมากกว่า เพราะเราก็สู้นักนักนักร้องจริงๆไม่ได้หรอก แต่เราแค่รู้สึกว่ามันมีความสุขที่ได้ทำอะ แล้วยิ่งคนแบบเต้นตาม TikTok ตามอะไรอย่างเงี้ยเรายิ่งแบบโอ้โหภาคภูมิใจมาก ก็เดี๋ยวฝากซิงเกิลสองด้วยค่ะ ก็ที่จริงอาจจะมีเพลงไม่เยอะหรอกค่ะ เพราะเดี๋ยวต้อง ใหม่ว่าใหม่ควรจะแสดงอะดีแล้ว คนละแนวเลยค่ะ เป็นเพลงสากลค่ะ ใช่ใช่สากลเลย ไม่น่าจะมีท่าค่ะ แต่ว่าก็จะต่างกับชอบปะเนี่ยเลยค่ะ ใช่ เป็นเพลงช้าค่ะ เพลงช้า เป็นเพลงที่เหมือนแบบทำเพื่อ เหมือนฮิวตัวเองอะไรอย่างเงี้ยค่ะใหม่กลัวมากเลยการร้องเพลงอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แต่ว่าใหม่รู้สึกว่าใหม่พูดทุกครั้งในรายการว่าแบบเวลาเราเล่นละครเราทำหนังออกมาเนี่ยเราอยู่มาแบบสิบปีอะค่ะเขาก็จะดูหนังแฟนคลับเราจะดูหนังดูละครที่บ้านอะไรเงี้ย แล้วเราจะไม่ได้เห็นความสุขของหน้าเขาตรงนั้นอะไรเงี้ยค่ะ แต่การร้องเพลงเวลาเราเห็นเพื่อนๆเราไปร้องเพลงแล้วแบบคนตะโกนด้วยกันร้องเพลงไปด้วยกันเขาโบกมือเขาอะไรเงี้ยเรารู้สึกว่ามันเป็นความสุขที่รับส่งกัน แล้วมันเป็น energy ที่แบบมันมันมันดูอิ่มจังเลยอะเราก็เลยอยากรู้สึกว่าเอออยากมีสักครั้งหนึ่งอะไรเงี้ยค่ะคอนเสิร์ตจ้างได้นะคะ เป็นนักร้องที่มีเพลงเดียว รับได้ค่ะจ้างมาได้นะคะคอนเสิร์ตเดี๋ยวเหมือนพี่ก้าวคุยๆว่าเดี๋ยวจะมีเหมือนกันใช่ค่ะโอ้ยอย่าเรียกว่าคอนเสิร์ตเลยค่ะแต่แต่ว่าอันนั้นคือมีความสุขมากแบบเป็นวายที่ดีมากเป็นการจอยเด็ก ๆ ที่แบบ สยามอ่ะมันก็เหมือนเราก้าว ก้าวข้ามความกลัวของเรา แล้วก็เราได้พิสูจน์บางอย่างในชีวิตของเราได้อีก อีกด่านหนึ่งอะไรเงี้ยแล้วก็ผ่านมันไปอีกอีกอีกโจทย์หนึ่งแล้วใหม่ทำก็ไม่ใช่ว่าทุกคน support นะคะมันก็มีคนที่เดาใหม่เหมือนกันว่าแบบเหนื่อยขนาดนี้ทำทำไมอะไรเงี้ยอะไรเงี้ยหนูก็แต่หนูก็จะแบบอยากทำอยากมีความสุขอยากลองสักตั้ง คุณเต๋อนี่ดีมากนะคะ ไม่คิดไม่คิดค่าตัวด้วย
ก็ยังยืนยันว่าใช้ทีมนี้
เออ save budget <laughs> โอ้โห เป็นงานที่แบบนอกไม่ใช่แค่ในครอบครัวเลยค่ะ เพื่อนพี่ในวงการนี้มาช่วยกันหมดอย่างอย่างก้าวอย่างเงี้ยค่ะ ก็มาเล่นให้แบบโอ้น่ารักมาก แบบเราได้รู้ทุก detail มันสนุกมากๆเลยอะทุก detail ว่าแบบ เออเหมือนคนเหมือนคนที่แบบทำละครก็อยากจะเป็นผู้จัดอย่างเงี้ยค่ะถ้าเป็นผู้จัดแล้วมันก็จะดูทุก detail มันคล้ายๆกันอะไรเงี้ยค่ะ ก็ดีเหมือนกันนะแบบ ใหม่ก็เหมือนได้โตขึ้นอีก step หนึ่งอะค่ะ ต้นปีค่ะ ต้นปีต้นปีค่ะ ใช่ให้คริสต์มาสผ่านไปก่อน ให้ให้เพลง Mariah Carey ไป ไม่ตกใจมากค่ะ เพราะว่า เหมือนเขาบอกว่า เขาจะมาค่ะ แต่ใหม่ก็ไม่รู้ว่าเขาจะมาพร้อมดอกไม้แล้วก็มา น่าจะมาให้กำลังใจใหม่เพราะรู้ว่าใหม่อะตื่นเต้นมากกดดันมากแบบว่าในการที่มาร้องเพลงที่สยามอะไรเงี้ยค่ะเขาก็เลยแบบมาเป็นกำลังใจให้ให้น้องอยู่แล้วเฮ้ยมัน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 หนูไม่ได้คิดถึงขั้นนั้น แต่ก็คิดว่าแบบว่าให้กำลังใจปกติแล้วแต่พอพี่ก้าวพูดแล้วมันก็ตลกดี มันก็ตลกดีพี่ก้าวแบบว่า ความเร็วของการหยิบมือถือขึ้นมาถ่ายเนี่ย ไม่รู้แต่มุมกล้องมันดูเขวๆอยู่เหมือนกันนะ มันดูสวัสดเฉวียงแบบเออแบบพี่ก้าวหยิบกล้องขึ้นมาเร็วมากจริงๆ สนุกดีค่ะ ตลกบ้านเราสองคนยังไม่เสร็จเลยค่ะ ไม่ไม่รีบโอ้ยหนูกับพี่เต๋อชิลมากเลยค่ะ ไม่รีบยังไม่ถึงวัย หนูยังไม่ถึงวัยพี่เต๋อก็ยังไม่ถึงวัย ดาวิรู้สึกว่าในชีวิตยังมีอะไรที่ต้องทำอีกเยอะมากที่จะแบบ ให้มันแบบ ให้มันเต็มกว่านี้อีกเต็มอิ่มกว่านี้อีกอะค่ะ มันยังมีอีกอะไรที่อยากทำอีกอะค่ะมันก็จะมีช่วงที่ใหม่รู้แหละว่าร่างกายคือไม่ไหวแล้วต้องต้องมีครอบครัวแล้วมันมันก็มีอายุที่มันแบบเป็นเกณฑ์ไว้อยู่เหมือนกันค่ะแต่ถ้าเป็นช่วงนี้ใหม่ขอแบบ
ทำงานเต็มที่ก่อน
ละครให้มันแบบหนำใจก่อนใหม่รู้สึกว่าใหม่ยังไม่ถึงจุดนั้นที่แบบ ที่มันยังฟินอะในเชิงอะไรอะคะร่างกาย เหรอคะ
เมา
หรืออะไร
ร้าย
ก็สายตาแม่อะไม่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 บูลลี่ค่ะพี่เต๋อเขาแข็งแรงค่ะไม่ว่าจะยังไงเขา young at heart
เออ
คือสำสำหรับหนูคือสักพักเลยค่ะสักพักเลยแม่ต้องสนใจหนูสิแม่สนใจสนใจพี่เต๋อไม่ไม่แม่หมอแม่หมอไม่ได้บอกนะดาวีว่าดาวีนานนานเพราะว่ายังแบบยังมีอะไรที่ต้องทำอยู่เยอะอะไรอย่างเงี้ยค่ะวันนั้นบอกว่าถ้าบิวกินจำชื่อเพลงของพี่ไม่ได้พี่จะไม่ยกน้องสาวให้
อ่า
อ่าแล้วทุกคนก็กรี๊ดกันสนุกสนานอะไรเงี้ยค่ะมันมันผ่านมาประมาณหมายว่าเกือบเดือนแล้วมั้งแล้วมันก็เพิ่งมีประเด็นอะไรเงี้ยค่ะแต่เหนือสิ่งใดทั้งหมดเลยนะคะใหม่ดีใจมากๆคือ พีพี น่ารักมากที่แบบอยู่ๆนางน้องน้องก็แบบ ไลน์มาแล้วก็บอกว่าแบบ แม่เป็นไงบ้าง
อ่ามันเรียกแม่แล้วเรียกแม่แล้วหนึ่ง
แบบนะ <laughs> แบบแม่เป็นไงบ้างแบบเหมือนประมาณว่าแบบเป็นห่วงนะตัวหนูไม่มีอะไรเลย
เออ
แล้วก็แบบแล้วหนูก็แบบนั่งดูอยู่แล้วหนูแบบโอเคจบแล้ว ไม่ว่าใครจะพูดยังไง น้องคือน่ารักมากที่ส่งข้อความมาแล้วก็บอกว่าแบบหนูไม่มีอะไรเลยแล้วหนูเป็นห่วงว่าพี่เป็นยังไงบ้างเพิ่งเขาเพิ่งเห็นดราม่าอะไรอย่างเงี้ยค่ะใหม่ก็เลยบอกว่าแบบเออใหม่ก็เป็นห่วงน้องเหมือนกันเพราะเราก็ไม่รู้ว่าสิ่งที่เราทำไปมันกระทบกระเทือนจิตใจน้องไหมเพราะนั่นคือคนที่สำคัญที่สุดที่ใหม่เป็นห่วงถูกไหมคะ ใหม่ก็ต้องเป็นห่วงคนของเราก่อนคือน้องของเราก่อนว่าเขาโอเคหรือเปล่าแล้วพอแบบ
เขาไลน์มา
มันมีอย่างเงี้ยแล้วเรารู้สึกว่าแบบ ไม่ว่าเหนือสิ่งอื่นใดนั้นมันคือจบแล้วอะเพราะว่า
อ่า
เราได้คุยกันแล้วอันนั้นมันเป็นสิ่งคอมเมนต์หรือความเห็นของคนอื่นซึ่งเราต้อง respect เขาอะค่ะมัน
อ่าฮะ
เราไปพูดให้เขาเปลี่ยนความคิดไม่ได้ มันพูดไปมันก็ มันก็เปลี่ยนไม่ได้อะค่ะดังนั้นสิ่งที่ที่ดีที่สุดคือใหม่กับน้องอะ relationship เป็นยังไงอันนั้นใหม่ห่วงที่สุด ซึ่งถ้ามันเป็นอย่างนี้ปุ๊บอะใหม่ก็รู้สึกว่าใหม่เคลียร์แล้วใหม่ก็ happy ใช่แล้วเราก็คุยกันมาแบบ มันจบ conversation ด้วยกันแบบบอกรักกันคือใหม่อะเริ่มถ้าใครได้ดูคือใหม่เล่นเป็นพี่สาว
อ่า
ของของน้องมาตั้งในรักฉุดใจมาตั้งนานแล้วเวลาเราทำเวิร์กช็อปกันนะคะอันนี้ใหม่ไม่รู้คนอื่นรู้สึกไงแต่ใหม่อาจจะรู้สึกว่าแบบ เขาเป็นน้องเราอะ ใช่เหมือนเหมือนเหมือนกิ้นเหมือนสกายเหมือนทุกคนอะคือทุกคนเป็นน้องใหม่หมดเวลาใหม่ทำงานด้วยเพราะเราจะมีคลาสที่เวิร์กช็อปทำให้มันแบบ
ละลาย ละลายพฤติกรรม
ละลายพฤติกรรมเราจะรู้เรื่องของกันเราจะแบบ ใช่ดังนั้นแบบ เรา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 รู้สึกว่าเราแบบมีแต่ความหวังดีให้กับน้อง ใช่
ไม่ได้มีเจตนาด้านด้านอื่น
โน้ใหม่แบบ สิ่งหนึ่งที่ใหม่คิดกับตัวเองเลยนะคือใหม่จะต้องเป็นรุ่นพี่ที่แบบที่ดีให้กับเด็กให้ได้อะใหม่ไม่เออเพราะใหม่เคยเจอแบบ
อืม เออ
เยอะมั้งใหม่เลยรู้สึกว่าเอออยากเป็นเป็นรุ่นพี่ที่ดีให้กับน้องๆในวงการมากกว่า ดังนั้นไม่มีเจตนาอะไรที่แบบจะทำร้ายแน่นอนค่ะคำถามนี้ very interesting เป็นคำถามที่จะต่อดราม่าได้ คือใหม่ใหม่จะเรียกใหม่จะเรียกว่าน้องน้องค่ะ ระวังสุดๆ นี่อยู่บนเวทีกับกิ้นใหม่ระวังมากเลยใหม่แบบกลัวทำตัวผิดกลัวแบบกลัวแบบ กลัวไปหมดเลยอะค่ะ แต่ใหม่เชื่อว่าเวลามันจะทำให้ดีขึ้น ใช่เอาจริงๆใหม่คิดว่าใหม่อะ อยู่เหนือได้ทุกอย่างแล้วจิตใจนิ่งมากๆเพราะเราก็แบบโตแล้วใช่ปะแต่พอเราตื่นวันนั้นอะใหม่จำได้ใหม่ตื่นเช้าขึ้นมาแล้วใหม่เห็น มีเขวเหมือนกันนะคะ
เออ
รู้สึกเหมือนกันว่าแบบเฮ้ยใจเรายังไม่นิ่งอะ เรายังแบบอ๋อมันยังกระทบเราได้อยู่นี่หว่าแล้วก็คงตอนนั้นก็คือตั้งสติแล้วก็แบบ ถามคนรอบข้างว่ามันแบบมันมันคืออะไรอะไรอย่างเงี้ยประมาณนั้นค่ะ แต่ว่าตอนนี้ดีขึ้นแล้วหลังจากได้คุยกับน้อง